เข้าป่ามาหาดอกกระเจียว มีจักรจันทร์นะคะ คนไทยเขาเรียกว่าใบอะไรนะคะอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยใบเขียวใหญ่ๆเนี่ยใบห่อเนอะ
สักไอ้สักสัก
ฮะ
สัก มันไม่สักอ่ะ สลาถึงสัญญา
เออสลารึง เห็ดตัวแม่ท่วมกี่ พอตลาดได้ตรึบรอจะแฮโรเลย
รถแช่เดี๋ยว อัน ไม่ใช่ก็ได้เพียงเพียงพวกนังกองเยอะจะได้คือจะเพียงหมดก่อน
อืม
อยู่ตะกี้จะไปตาหนุยัดดอกจ้า
ถ้าเราเก่งทีสักร้อยจริงจ่ากันสักร้อย
ฮะ
จริงจ่า
มือแหละ
นี
อะไรใหญ่
่จะลงเนินแล้วนะทุกคน จะลงเนินแล้วนะถนนอันนี้มีที่เดียวในโลกเด้อ
บ้านบ่ายขอบ้านเรา
ที่อื่นไม่มีแล้วนะ รัดสุดๆ ลุกนั่งไม่เป็นสุขนะจ๊ะ โยกเยกโยกเยกยิ่งก็ออกกำลังกายเป็นสิบกิโลค่ะ
ไขมันระเบิดแน่นอน
ไขมันระเบิดพุงค่ะ เออถอยหลังก่อนนะคะขึ้นไม่ได้แล้ว ถอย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 เดินหน้าต่อไปจ้า ถนนสี่เลนนะคะจะวิ่งสวนทางกันไม่ได้เด้อ เอออันนี้เป็นทางแยกค่ะ
ทางไหนคือทางนั้น
นี่ทางแยกนะคะ แยกทางหลวงค่ะขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ
ขึ้นมอเตอร์เวย์
อุ้ยต้นนี้น่าขึ้นมากเลยสวยงาม
ขึ้นไปเซลฟี่
รส รสสด